สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ปี 66 นะ เดินทางมาถึงคิวของชาวพิจิกกันแล้วนะคะ ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะคะ ไม่ fix เป็นดวงที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะดูต่อได้เลย ถ้าโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เรามีดวงแยกให้นะคะ เดี๋ยวในส่วนของการทำนายช่วงแรกนะคะ จะเป็นไพ่ guideline เรื่องทั่วไปให้ก่อนนะคะ ตรงนี้จะมีเฉพาะดวงรายเดือนนะ ถ้าเป็นรายปักษ์จะไม่มีนะคะไพ่ที่ได้มี forgive นะคะ มี release control แล้วก็ push through any insecurity นะคะ มาใบแรกเลยก็พูดถึงเรื่องของการให้อภัยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงการให้อภัยบุคคลอื่น หรือว่าการให้อภัยตัวเองนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวต่อไปได้ หรือว่าเราอยู่กับปัจจุบันได้นะคะ ถ้ามันมีอะไรที่แบบมันหนักอกหนักใจนะคะ มีความแค้น มีความโกรธกันอยู่เนี่ยการที่เราจะดำเนินชีวิตให้มันราบรื่นในปัจจุบันมันก็เป็นไปได้ยาก ดังนั้นเนี่ยการให้อภัยเนี่ยสำคัญที่สุด แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเลยก็คือการให้อภัยตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่กับการรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้มันก็ก้าวขาไปไหนไม่ได้นะ Release control นะคะ ต้องมีการปล่อยวางนะคะ มีการปลงอย่าไปพยายามควบคุมทุกอย่าง เอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะตึงจนเกินไป มันไม่ส่งผลดีนะ put through any insecurity นะคะ ก็คือว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีความวิตกกังวลใจ มีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างเนี่ย อยากให้คุณกลับมามีความเชื่อมั่นในตัวเองครั้งหนึ่งนะคะ อย่าไปวิตกกังวลมาก พยายามทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจค่ะ แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วย ใครที่แบบมีความไม่แน่ใจนะคะ มีความกลัวหรือว่ามีความหวาดระแวงในตัวคนรักอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ตัดตรงนั้นทิ้ง ทำใจให้มันสบายๆ แล้วก็ลองรักดูนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ tarot นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรักนะคะ จะเปิดทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะคะ แต่เดี๋ยวขอเวลาสับไพ่สักครู่หนึ่ง ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะคะ ตำแหน่งที่ 2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่ 3 สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่ 4 พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ตำแหน่งที่ 5 สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้ ตำแหน่งที่ 6 มุมมองที่เขามองคุณ ตำแหน่งที่ 7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับมีไพ่8คทา ถือว่าดีนะคะ มันหมายถึงการสื่อสารที่มันสามารถที่จะสื่อสารกันได้ตรงจุด แล้วก็เกิดความเข้าใจนะคะ ไม่มีความผิดพลาดในการสื่อสาร ไพ่คุณมาใบแรกเป็นไพ่ The World ขึ้นมากลับหัว ไพ่ The World กลับหัวเนี่ย ถ้าตีความในทิศทางมันเป็นบวกมันก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้มันมีอุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะต่อสู้นะคะ พร้อมที่จะไปต่อเสมอ อย่าไม่มีทางที่จะจบความสัมพันธ์ตรงนี้อย่างแน่นอน แต่ก็อีกนัยหนึ่งเนี่ย The World กลับหัวมันก็อาจจะตีความได้ว่า ถ้าตอนนี้มันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคขวางหน้าคุณอยู่เนี่ย มันอาจจะยังจบไม่ลงอะนะคะ อาจจะยังต้องใช้ความพยายามต่ออีกนิดนึง เพื่อประคองสถานการณ์ไปก่อน อุปสรรคปัญหาไม่จำเป็นจะต้องเป็นการทะเลาะกันระหว่างคุณกับแฟนคุณตรงๆก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องรอบๆตัวที่มันมีอิทธิพลนะคะ ต่อความรักนะ ก็ต้องสู้ๆอีกสักนิดนึงอะนะคะ แต่ว่าให้รู้เลยว่าความสัมพันธ์ยังไม่จบลงอย่างแน่นอนเนาะ ทีนี้มาดูแฟนบ้างนะคะ 2ถ้วยกลับหัว เรื่องส่วนตัวก็ไม่ค่อยดีนะคะ 2ถ้วยกลับหัวเนี่ยมันก็แปลว่าอาจจะมีความผิดหวัง การไม่ได้รับความร่วมมือ การเข้าใจผิดอะไรแบบนี้ อะไรที่คาดหวังเนี่ยไม่ได้ตรงตามที่เขาต้องการ ถ้าเป็นเชิงความรักก็หมายถึง ความขัดแย้งนะคะ การเข้าใจกันผิดอะไรแบบนี้ต้องระวังนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องเดินทาง ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังมีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมานี่ชัดเจนเลย ระวังความคิดตัวเอง ระวัง เกี่ยวกับเรื่องของการคิดมาก เซนซิทีฟมากจนเกินไปนะคะ ตรงนี้ไพ่ Moonology ก็ขึ้นมาเตือนอยู่แล้วด้วยเนาะ ก็สอดคล้องกันนะคะว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะ อย่าไปวิตกกังวลมากนะคะ ยิ่งคิดมากมันก็ยิ่งทำให้ดึงดูดพลังงานด้านลบเข้ามานะ ช่วงนี้มันเปราะบาง การจะพูดจาอะไรกันก็ระมัดระวังคำพูดนะคะ แต่คุณก็ได้พลังงาน8คาถาก็คือการสื่อสารที่ไม่ผิดพลาดอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องพูดตรงๆไม่รุนแรงนะคะ ก็คือพูดแบบอ่อนโยนนะคะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็นคิงถือคทา การสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ท้ายที่สุดแล้วต่อให้มีอุปสรรคปัญหาเนี่ย ก็จะสามารถ ควบคุมทุกอย่างได้นะคะ มันก็จะไม่มี damage อะไร ไม่มีความเสียหายอะไร ทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีเนาะ ทีนี้สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้เป็นไพ่9คทา แฟนก็อยากจะบอกว่าเขาเองก็ได้เรียนรู้นะคะ นิสัยใจคอคุณ แล้วก็เรียนรู้การคบหานะคะ คือดูใจกันมาสักระยะเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าจะต้องรับมือกับปัญหายังไงนะคะ เขาเองก็ยังยืนหยัดนะคะ ที่จะไปต่อเหมือนกันนะคะ ไม่ต่างจากคุณ มุมมองที่เขามองคุณเป็น The Hierophant เขาก็มองว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างจะซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะคะ คุณมีอะไรต้องทำเยอะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็มีความคาดหวังในตัวเขาสูงนะคะ คุณก็เป็นคนรักที่ดีนั่นแหละ แล้วเขาเองก็รู้ว่าเขาก็ต้องเป็นคนรักที่ดีเพื่อคุณด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน ตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเขาก็รู้ว่าคุณต้องการที่จะไปต่อเขาในลักษณะของการที่จะมีเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันจริงจังกว่านี้นะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นราชินีถือคทาขึ้นมากับหัวนะคะ เรามาระวังเรื่องของบุคคลนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟหรือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบกระฉับกระเฉงใจร้อนพูดเก่งมีเสน่ห์อะไรเงี้ย อาจจะเข้ามาทำให้เรามีปัญหาในชีวิตได้ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาเป็นมือที่3นะ แต่อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ได้ที่ทำให้เราวุ่นวายนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย ทีนี้เรามาดูบทสรุปกันนะคะของเดือนธันวาคม มี The Magician นะคะ มีไพ่The Strength นะคะ มี 10 ถ้วยขึ้นมากับหัว แล้วก็มีไพ่ The Empress นะคะกับหัวเช่นเดียวกัน Magician นี่ถือว่าเป็นพลังบวกนะคะจักรวาลส่งพลังบวกมาช่วยทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ ทุกอย่างมันก็จะราบรื่นได้จะผ่านพ้นไปได้เนาะต่อให้มีปัญหาอุปสรรคไพ่ The Strength ก็หมายถึงการยอมรอมชอมกันนะคะ คุณสองคนต่อให้มีปัญหากันเนี่ยแต่ก็สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างอยากที่จะรอมชอมแล้วก็ไปต่อ แต่ว่าสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ ในแบบที่ต้องการจริงๆเนี่ยอาจจะต้องอาศัยเวลานิดนึงถึงจะไปสู่จุดนั้นได้นะคะ ยังไงก็อยากให้ใจเย็นๆ แล้วก็ Empress กับหัวก็มีความหมายเหมือนกับ10ถ้วยกับหัวแหละว่าเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงอะไรต่างๆ แล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย สามารถที่จะประสบความสำเร็จตรงตามที่คุณตั้งเป้าหมายได้นะคะ เพียงแค่คุณให้เวลานะคะ ประมาณนี้นะ ก็ระวังค่ะ เรื่องของการคิดมากนะคะ แค่นั้นแหละ นอกนั้นก็โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์เมเม่ได้เลยนะคะ ที่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ชัยโย _stone เนี่ยแหละนะคะ พอแอดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นชื่อว่าชัยโยนะคะ ถูกแล้วนะ บางท่านอาจจะคิดว่าแอดผิดนะคะ คือเป็นชื่อร้านหินของเมย์นะคะ เมย์เปิดร้านหินมงคลมาหลายปีแล้วนะ ไพ่ที่ได้มี passion นะคะ มี this could be the one แล้วก็ attraction ไพ่ดีนะคะ คุณสองคนเนี่ยมีความปรารถนา มีความต้องการในตัวกันและกัน แล้วก็อยากไปต่อทั้งคู่ มีพลังงานเนื้อคู่ด้วยนะคะ this could be the one แล้วก็ passion ก็หมายถึงความต้องการที่จะไปต่อนะคะ ความต้องการที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันตรงนี้ชัดเจนมากนะคะ ความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความรักที่คบกันไปวันๆ แต่เป็นความรักที่มีความต้องการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันจริงๆนะคะ ขออภัยเสียงแทรกด้วยนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำเป็นการปิดท้ายนะคะ การทำนายในวันนี้นะ ใช้ไพ่ Angel Answer นะคะ Definitely yes นะคะ within the next few weeks แล้วก็ recovery คุณจะสมหวังอย่างแน่นอนนะคะจักรวาล confirm มาแล้วนะคะ ตั้งเป้าหมายอะไรนะคะ จะประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมายแน่นอน แล้วก็ภายใน 1-3 สัปดาห์ข้างหน้า หรือว่าภายใน 1 เดือนเนี่ยนะคะ ข่าวดีที่คุณรอคอยก็จะได้รับนะคะ แล้วก็ recovery ก็หมายถึงสถานการณ์อะไรที่มันเคยมีปัญหา มันก็จะฟื้นฟูฟื้นตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวพิจิก แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมช่องเมเม่ชาเนลนะคะ ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chaiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ